ตลาดนัดโคกระบืออำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมานะครับอ่า ตอนนี้ก็มาตัดหญ้าครับหลังจาก ห่างหายไปสองเดือนนะครับอ่าช่วง โควิดนะครับอ่าคราวนี้กลับสู่ภาวะปกติแล้วนะครับ วันนี้ก็เลยพาทีมงานมาตัดหญ้านะครับอ่า ตัดหญ้า ทำความสะอาดสถานที่นะครับเพื่อที่จะ เปิดในวันที่ สี่ มีนาคมนี้นะครับเช้าวันพฤหัสบดีที่ สี่ มีนาคมนี้นะครับอย่าลืมพบกันที่ตลาดนัดโคกระบืออำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมานะครับ นี่นะครับอ่าเดี๋ยววันนี้ต้องมาทำความสะอาดนะครับ ตลาดนัดโคกระบืออำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมานะครับ วันนี้พาทีมงานมาตัดหญ้าทำความสะอาดนะครับอ่าเช้าวันพฤหัสนะครับ ตีสี่ถึง สิบโมงเช้านะครับตีสี่ถึงสี่โมงเช้านะครับวันพฤหัสบดีนะครับอ่าอย่าลืมพบกันนะครับ